มิสแกรนด์ลาว ออกมาเคลียร์แล้วไม่ได้ขิง ยกอิงฟ้าคือไอดอล เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาซะแล้ว จากกรณีที่ดีน่า มิสแกรนด์ลาว ได้ทำการไลฟ์และพูดพาดพิงถึงนางงามที่เข้ารอบด้วยตำแหน่งแต่ไม่ได้ภาษา ทำเอาชาวเน็ตและแฟนนางงามหลายคนที่ได้ชมคลิปนั้นต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงประเด็นนี้ ต่อมาอิงฟ้าวราหะได้ออกมาตอบเรื่องนี้ว่า ยอมรับว่าก็แอบเสียความรู้สึก เพราะตอนที่อยู่ในกองประกวดเราก็เป็นเพื่อนกัน ไม่คิดว่าเขาจะมีความคิดแบบนี้ออกมา แต่ว่าก็ยอมรับไม่ได้ว่าอะไร แต่ก็เสียความรู้สึกนิดนึงค่ะ ได้เห็นแฟนคลับออกมาปกป้องค่ะ แต่ตัวฟ้าไม่อยากเข้าไปยุ่งเท่าไหร่ เพราะคิดว่าสิ่งที่เขาพูดออกไปเดี๋ยวจะมีผลตามมา ให้มันเป็นตามที่เขาทำเอง ล่าสุดด้านดีน่าได้ออกมาเคลียร์ดราม่าครั้งนี้ ผ่านการสัมภาษณ์ของสื่อที่ประเทศลาวว่า จากกระแสไลฟ์ของดีน่ากับ เอ็น ดี มันไม่มีอะไรเลย ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ทุกคนมีดราม่าแบบนี้ เจตนาของดีน่าแค่อยากจะสื่อสาร และพูดคุยกับแฟนเพจที่ไลฟ์อยู่ตอนนั้น ดีน่าไม่เข้าใจว่าคนที่ตัดต่อวิดีโอทำให้มีกระแสแบบนี้ทำเพื่ออะไร เพราะดีน่าไม่มีเจตนาที่จะคิดลบและพาดพิงถึงใครเลย ไม่คิดว่าจะมีคำพูดที่พาดพิงถึงพี่เขา และดีน่าก็เห็นพี่อิงฟ้าเป็นไอดอลคนหนึ่งไม่ได้ขิง และยังรักพี่เขาเหมือนเดิม ไม่อยากให้ทุกคนคิดหรือว่าเสียใจ เพราะดีน่ายังรักพี่เขาเหมือนเดิม และยังมีมิตรภาพดีๆด้วยกันอยู่